ผู้จังมาไอเด็ก โอ้โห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 ว้ายว้ายตำปงตะใครแต่ตาไหนชกจี้แน่ โอ้โห อ่าฮ่า นี่หมาในบ้านไอ้ผู้จังนะคะ ที่ร้านคือแมวของพี่สาว แมว ของหลานพี่สาว <laughs> นี่จะพูดจังพูดจัง ที่นอนเขาค่ะเนี่ยที่นอนกับพ่อเขาเลย จะ หนาวค่ะที่นี่เขา ต้องใช้ มิเตอร์ นี่สโตฟ ความอุ่น นี่ ทำความอุ่นเครื่องทำความอุ่น วันนี้ ในบ้านเปิดเครื่องทำความอุ่นมา3 ชั่วโมงแล้วอากาศ10 องศาค่ะ10 องศาในบ้านค่ะ โอ้ยหนาว
アメリカメディアでも大きく取り上げられるなど、
ข้างนอกลบนะคะ ข้างนอกลบ1 องศา หนาว แฟนเตรียมจะไปทำงาน เดี๋ยว
白人の子供が5万人余りなのに対して、
เราตะกิดพ่อเขาให้เล่นกับเขา พ่อจะไปทำงาน
9万人余りに上り、全体の65%を占めています。人種間で大きな偏りがあることがわかります。
ここまでその偏りが出ているのはどうしてなんでしょうか。
はい、一言で言いますと、人種間の所得の格差です。
เราตะกิดให้จับเขาใหม่
アメリカでは黒人の平均世帯
ฉลาดนะเนี่ย
白人のおよそ6割にとどまっています。黒人やヒスパニックといったマイノリティは、白人と比べて経済的な事情から適切な
ดูสิคะเมื่อก่อนพี่มันชอบทำท่านี้เดี๋ยวนี้น้องมันก็อยู่แบบนี้ ซนใช่ไหมคะ ในบ้านก็มีหมา ในสวนก็มีแมวโอ้ยตายปวดหัวเจ๊ เลี้ยงไว้หมด ข้างสวนเขาจะมาด่าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะที่นี่เขาจะไม่ให้เลี้ยง <laughs> ดูสิคะซน เพราะที่นี่เขาไม่ค่อยเลี้ยงสัตว์เยอะหรอกค่ะ เอานี่ น่ารักมากเจ๊สงสารมันค่ะ ถ้าเราทิ้งมัน มันก็จะหิวจะโหย นี่แม่มัน พี่มันไปไหน ดูมาอีกตัวละ แต่ก็จริงอย่างที่เขาว่าแหละ ถ้าเลี้ยงมันจะมากันเยอะ แต่ก็จะทำยังไงได้ เราเป็นคนไทยนี่ นับถือพุทธ นับถือความใจดีเนาะ แบ่งปัน เพราะว่าไม่ได้ยากง่ายอะไร นี่มาอีกตัวละ เพราะเขาไม่ได้มาแย่งเรา พอเรามีเศษอาหารเขาก็กินไปแค่นั้น แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เศษอาหารแล้ว ซื้อให้เขาเลยค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ให้มาดูชีวิตหมาหมาแมวแมว ที่เป็นบริวารของเจ๊วานนะคะ นี่ หมาหมาแมวแมว ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ๊วันด้วยค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ